โอเค รถใสเรียบร้อย เพิ่งได้โอกาส จะล้างรถหลังจากปีใหม่ คือฝุ่นเยอะมาก ไม่ได้ขับไปไหนเลย วันนี้เป็น ทำอะไรดีอะ วันนี้โชว์อะไรดีอะ โชว์การเดินไหมอ่าวันนี้จะยัดไปเลย หมื่นห้าพันเก้า รับคำท้า สถานการณ์ตอนนี้ที่ DYB Fitness นะครับ ทุกคนกำลัง เป็นสังคมก้มหน้ากันอยู่ เครียดเครียดกันมากเลยตอนนี้เครียดมาก คือ ทุกคนต่างเล่น TikTok คิดคอนเทนต์กันอยู่ เอาไง วันนี้เอาไง ลงอะไรกันดี กี่วิวดีลอยวันนี้กี่กี่วิวแล้วเนี่ย
สองร้อย
โอ้เบาๆ ลงไปแป๊บเดียวยังสองร้อยเลยเอาหญิงสู้อย่าลืมเขาดิ
คอนเทนต์ได้แล้วแต่ว่ายังอัดไม่ได้ชาร์จแบตอยู่ชาร์จแบตอยู่
ทำไมอ่ะ โอ้มีความลับอีกแล้ว ก่อนเอาไงวันนี้
เขียนสคริปต์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปอัดคลิป เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวที่ดีต้องมีสคริปต์ก่อนนะครับ
นะครับนะครับ เอาละตอนนี้คือเป็นเวลาอีกละห้าทุ่มครึ่งแล้ว ตอนนี้เดินมาทั้งวันคือ สี่พันสี่ร้อยเก้า เท่านั้นเอง เป้าหมายของวันนี้คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นี่แหละวันนี้มาแชร์ให้ดูว่าทุกวันมันไม่ใช่วันที่สวยงามหรอกนะ ในการที่เราจะเดินให้เฉลี่ยครบ หมื่นเก้าพัน ภายในแบบไม่รู้สิ สองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเราก็มี commitment ที่จะเก็บก้าวให้ครบ เอาเป็นว่าช่วงแรกเอาแค่นี้ก่อนละกัน เอาให้ครบต่อวันก่อน แต่ advance ต่อจากนี้คือมันต้องเฉลี่ยกันนะนะถ้าดีที่สุด โอเค มันมี research มากมายในการที่บอกว่าการเดินเป็นการเผาผลาญไขมันที่ดี เอาไว้มีโอกาสหน้า เดี๋ยวจะหาผู้รู้มาเล่าให้ฟังละกัน คือเราไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น โอเคไหมเราก็ฟังเขามาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นไปเดินกันให้ครบอีก หกพันเก้าร้อย ลุย โอเค กลับมาจากการเดินแล้ววันนี้เดินไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย วันนี้อยากจะพูดเรื่องของการเดินนิดนึง บางคนเนี่ยมองข้าม วิธีการ cardio ด้วยการเดินไปเลย โอเค มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการเดินแล้วกัน ข้อดีคือทุกคนเดินได้ แล้วก็การเดินเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันทุกคนอยู่แล้ว อย่าลืม โอเค นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย การเดินของทุกคนเนี่ยแน่นอนชีวิตประจำวันต่างกัน เพราะฉะนั้นการเดินเพื่อการลดไขมัน เราต้องมาเซตเป้าหมายกันก่อน คราวนี้ สิ่งที่แนะนำมันแล้วแต่คนนะ เอาแค่ว่า เอาสัก ห้าพันเก้า มากกว่าที่เราเคยเดินอยู่ตอนนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ยกตัวอย่างเช่น เท่าที่สังเกตนะ คนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยที่มีรถส่วนตัวขับ จะเดินอยู่ประมาณวันละ สองสามพันเก้า เท่านั้นเอง เราก็เดินขึ้นมาให้เป็นสักประมาณ แปดพันเก้า อืม ส่วนคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำ หรือใช้รถสาธารณะทำงานข้างนอก อาจจะเดินประมาณว่าสักวันละ หมื่นเก้า ก็เพิ่มเป็นสัก หมื่นห้าพัน นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมไปว่า ก่อนที่จะเดินแล้วให้เห็นผลของการลดไขมันเนี่ย เรา ที่ต่างว่าอาหารและการออกกำลังกายด้วยเวทเทรนนิ่งเนี่ย โอเคแล้ว หมายความว่าพอจะควบคุมอาหารได้แล้วบ้าง ไม่ถึงไม่ต้องถึงขนาดขั้นเป๊ะ หรือออกเวทไม่ต้องถึงขั้นเป๊ะแบบห้าวันหกวัน โอเค คราวนี้ข้อเสียของมันบ้าง ข้อเสียของมันการเดินเนี่ยคือมัน time consuming อ่ะ มันใช้เวลาเยอะ เพราะว่าการเดินต่อหนึ่งก้าวเนี่ยมันไม่ได้ burn แคลอรี่มันเยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเผาผลาญไขมันได้เยอะก็ต้องเดินเยอะหน่อย อย่างที่บอก เอิ่ม เท่าที่เฉลี่ยละกัน เราเดินประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสักหกเจ็ดพันเก้าเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเดินสักหมื่นเก้าเนี่ยมันก็จะประมาณละชั่วโมง ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่ง อยากจะเดินได้หมื่นห้าพันเก้าก็นู่นเกือบสองชั่วโมงสามชั่วโมงนู่น เพราะฉะนั้นการเดินข้อเสียคือมัน time consuming แต่ก็กลับไปที่ข้อดีแหละ เพราะว่ามันถูกบิวอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนละ มันแปลว่าเราสามารถเดินได้ตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนนอน คราวนี้เมื่อเราเซตเป้าหมายแล้วเรียบร้อยแล้วว่าเราจะเดินวันละ หมื่นเก้า หมื่นห้าพันเก้า ก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองหน่อยทุกคน ถ้าเราเดินแล้ววันนี้สมมตินะ เนี่ย